ตอนนี้ก็มีคอมเมนต์นะครับ พูดคุยทักทายกันเข้ามา จากหลายๆคอมเมนต์นะครับ ที่พูดถึงหรือถามถึงเข้ามานะ มันก็จะมีประเด็นต่างๆ คลิปที่ผมได้นำเสนอนะครับ ก็คือเป็นมุมมองหนึ่งเกี่ยวกับงบแล้วก็กราฟเทคนิค การเล่นหุ้นนะครับ จริงๆแล้วมันก็มีหลายแนวทางนะ เล่นแนวไหนนะ ซึ่งแต่ละคนก็ถนัดไม่เหมือนกัน ถูกไหมครับ บางท่านก็ถนัดแนวเก็งกำไร บางท่านแนวเทคนิค ส่วนแนวของผมก็คือผมเน้นดูพื้นฐานจากงบ อ่า มันเป็นข้อมูลอดีต พูดง่ายๆก็คือในการลงทุนตลาดหลักทรัพย์ในหุ้นนะครับ มันก็ต้องมองสมมุติว่ามีสิบมุมอย่างเนี้ย นะครับ มุมที่ผมนำเสนอเนี่ยก็คือเป็นมุมมุมหนึ่งในสิบ นะครับ มันไม่ใช่ทั้งหมดนะ เช่นยกตัวอย่างนะ ก็คือในเรื่องของข่าวอย่างเนี้ยนะครับ เราก็ต้องมีไปมองข่าวด้วยนะครับ ว่าเอ้ยช่วงนี้มีข่าวอะไรนะครับ ในในประเทศแล้วก็ต่างประเทศถูกไหมครับ ตลาดโลกก็เป็นยังไง อันนี้ก็คือเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ในการมองข่าว ซึ่งข่าวตรงเนี้ย มันก็มีทั้งจริงแล้วก็ หลอกลวงถูกไหมครับ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆท่านก็เป็นนะ ติดตามข่าวนะ ดูดาวโจนส์นะครับ ดูนู่นดูนี่ ซึ่งในแต่ละมุมเนี่ยมันก็จะมีข้อดีข้อเสียของมันนะ นะครับ ไม่มีใคร perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นการลงทุนนะครับ ผมแนะนำว่าเราต้องดูหลายๆมุมนะครับ ซึ่งมุมอื่นเนี่ยนะครับ ผมจะไม่เน้นนะ เพราะว่าเราก็ไปหาอ่านข่าวดูได้นะครับ ไปดูดาวโจนส์ท่านก็ดูไป ไปดูกราฟ ดูกราฟเทคนิค ดู ผู้บริหารคนโน้นคนนี้ซื้อขาย อันนี้ก็ดูไป ดูข่าวก็ดูไปนะครับ ดู backlog ดูงานนะครับ ดูผู้บริหาร ซึ่งข่าวพวกนี้นะครับ บางทีมันก็เป็นข่าวลือนะ เป็นข่าวปากต่อปาก เราก็เชื่อถือไม่ได้ถูกไหมครับ แต่ในมุมที่ผมนำเสนอเนี่ย นะครับ มันเป็นส่วนใหญ่แล้วก็คือเป็น งบการเงินถูกไหมครับ ซึ่งมันเป็นข้อเท็จจริงเนาะ เป็นข้อมูลที่จับต้องได้ถูกไหมครับ เปิดเผยตรวจสอบได้ ซึ่งมันไม่ได้เป็นการคาดหวัง มันก็คืออยู่บนความเป็นเป็นจริงเนาะ ทีนี้ เวลาดูเนี่ยนะครับ ผมก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าที่ดูก็คือผมจะดูย้อนหลังถูกไหมครับ ดูข่าวนะครับ ดูย้อนหลัง ดูงบย้อนหลังห้าปี นะครับ ซึ่งเอาถามว่าการที่เราดูข้อมูลอดีตเนี่ย มันดียังไง ซึ่งข้อมูลอดีตเนี่ยมันจะบ่งบอกเราได้ว่าเฮ้ยกำไรนิ่งไม่นิ่งถูกไหมครับ รายได้มันสวิง หรือเป็นรายได้ที่ค่อนข้างที่จะเติบโตเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นะครับ มันก็สามารถจะเป็นอีกมุมหนึ่งในการพยากรณ์ หุ้นตัวนั้นได้ถูกไหมครับ แต่ข้อเสียก็มีนะครับ เพราะว่าข้อมูลที่ผมนำเสนอเนี่ยมันเป็นอดีตไปแล้วถูกไหมครับ เราได้แค่คาดการณ์นะ ดูแล้วเราก็คาดการณ์ว่าอนาคตจะเป็นยังไง โดยดูจากอดีตนะครับ เพื่อจะพยากรณ์อนาคต เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วมันคือการคาดการณ์นะ ไม่มีใครแบบ ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะเข้ามาดูพวกข่าวพวกนี้นะครับ ผมจะเปิดดูทุกวันเลยนะครับ คือเมนูข่าวนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้เป็นผลประกอบการ แล้วผมก็จะ refresh นะครับ ช่วงไหนที่ประกาศผลเนี่ย ผมก็จะดูทุกวันเลยนะครับ เหมือนวันนี้เนี่ยผมก็ refresh ค้นหาไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ติดตามมาแล้วได้สามตัวถูกไหมครับ นี่คือ กิจวัตรที่ผมทำเลยนะครับ แต่ทีนี้ถ้าผมจะซื้อเพิ่มเนี่ย ผมก็ต้องมาดูงบก่อนเสมอว่างบยังโอเคไหม ถ้างบโอเค ผมก็ซื้อ นะครับ ถ้างบไม่โอเค ผมก็ถือรอไป นะครับ ผมก็แทบจะไม่ค่อย cut loss นะครับ เน้นซื้อเพิ่มนะครับ เติมเงินอย่างเดียว นะครับ การลงทุนของผมก็จะมีข้อจำกัดนะครับ ข้อดีข้อเสีย ซึ่งมันก็ต้องดูว่าถูกจริตกับท่านหรือเปล่า นะครับ ท่านก็อาจจะต้องเอามุมนี้ไป ประยุกต์อีกทีหนึ่งนะครับ ประกอบการตัดสินใจอีกทีหนึ่ง นะครับ ไม่อยากให้ท่านต้องมาเชื่อในสิ่งที่ผมพูดเนาะ อาจจะมองในมุมของงบอาจจะดีแต่ว่าพอเรามองในมุมของอนาคตแล้วมืดมนอย่างนี้แล้วก็หลีกเลี่ยงนะครับ ซึ่งในมุมอนาคตเนี่ยสำคัญที่สุดนะ นี่คือความคิดของผมนะครับ ต่อให้งบดูดีขนาดไหน แต่ถ้าเรามองว่าอนาคตเนี่ยมันมีเหวฝังอยู่มันนรกชัดๆอย่างเนี้ย นะครับ อันนี้ก็อันตรายเราควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ เพราะว่าอนาคตเนี่ยสำคัญที่สุด นะครับ ถ้าเรา มองอนาคตออกรู้ว่าหุ้นตัวนี้อนาคตจะโอเคอย่างเนี้ย หรือหุ้นตัวนี้อนาคตจะรุ่งริ่งอย่างเนี้ยนะครับ ถ้าเรามองออกเนี่ยผมเชื่อว่าอันนี้สำคัญที่สุด งบมันแค่เป็นตัวช่วยนะครับ ให้เราดูได้ง่ายขึ้นว่าหุ้นตัวนี้เป็นยังไงนะครับ จากอดีตแล้วมัน มันค่อยๆโตหรือจากอดีตแล้วมันสวิงไปสวิงมาเนี่ยเราได้รู้จักนิสัยของหุ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ในมุมนี้ไม่ใช่รู้ในมุมนี้มุมเดียวแล้วเราจะ ซื้อหุ้นได้เลยนะครับ เราต้องมองหลายๆมุมนะ เน้นย้ำว่าหลายๆมุมนะครับ แล้วก็ไม่ได้เชียร์ซื้อเชียร์ขาย นะครับ นี่คือสำคัญไม่ได้เชียร์ซื้อเชียร์ขาย ท่านต้องใช้วิจารณญาณของท่านเอง เอาข้อมูลตรงนี้นะครับ ไปประกอบอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือเปรียบเสมือนหนึ่งในสิบส่วนที่เรา หนึ่งในสิบส่วนที่เราต้องไปประเมินนะครับ เราต้องประเมินหลายๆด้านนะครับ ในยุคนี้เราไม่สามารถที่จะซื้ออย่างเดียวแล้วถือยาวได้นะ มีคนถามเข้ามานะครับว่า ซื้อถือยาวๆเนี่ยมีมั้งไหม ผมบอกได้เลยว่ามันไม่ได้นะครับ ยุคสมัยนี้มันถือยาวๆไม่ได้ เราต้องตามงบเลยนะครับ เกาะติดงบ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามัน เปลี่ยนแปลงได้แบบชั่วข้ามคืนนะครับ เทคโนโลยีมันไปไวนะ สมัยนี้นะครับ แป๊บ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 เดี๋ยวโน่นเดี๋ยวนี่มานะครับ เทคโนโลยีมัน สี่จี ห้าจี นะครับ มันก็เป็น ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า ตัวไหนบ้างที่จะโดนทำลายไปนะครับ ก็ล้มหายตายจากไปถ้าเราไม่ปรับตัวถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถามว่า มีหุ้นตัวไหนที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมผมบอกได้เลยว่าแทบจะไม่มีนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะคาดหวังอย่างนั้นไม่ได้นะครับจะถือยาวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ติดตามงบ นะครับมีงบเป็นเครื่องมือนำทางนะ นะครับสายนี้สายผมเนี่ยคือดูจากงบถ้างบดีเราก็ถือต่อ งบแย่เราก็ต้องไปดูว่ามันแย่เพราะอะไรนะครับถ้ามันชั่วครั้งชั่วคราวหรือมันไม่ได้หนักหนามากเราก็อาจจะถือต่อไปนะครับ การคัดลอสเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้ใช้กับผมนะ นะครับแต่ถ้าเราเล่นสายเก็งกำไรเนี่ยคัดลอสสำคัญนะครับ แต่ละแนวเนี่ย มันจะแตกต่างกันนะครับไม่มีผิดนะอยู่ที่ว่าเราจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่านะครับในตลาดแล้วเหมาะกับนิสัยเราหรือเปล่า ถ้าเราเล่นหุ้นแล้วเรามีความสุขนะครับเล่นหุ้นแล้วเรา ไม่เครียดอันนั้นนะคือถูกทางนะครับแต่ถ้าเราเล่นแล้วเราเครียดเราอึดอัดอันนี้คือผิดทางนะครับเราต้องหาแนวของตัวเองให้เจอ นะครับแล้วก็เอาตัวรอดให้ได้ ท่านใดที่มีแนวทางแล้วเอาตัวรอดได้อยู่แล้วก็ผมก็โอเคยินดีด้วยนะครับแต่ถ้าท่านไหนที่ยังไม่รู้หรือไม่เข้าใจอะไรนะครับ อยากให้ท่านลองไปศึกษาหลายๆแนวนะครับ แล้วก็ท่านก็ต้องปรับให้เข้ากับตัวท่านเองนะครับ เน้นอีกครั้งนะครับข้อมูลตรงนี้เป็นแค่บางส่วน แล้วก็ไม่ได้เชียร์ซื้อเชียร์ขายทุกท่านต้องเอาไปประกอบการตัดสินใจนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้เป็นอดีตมันไม่ได้การันตีอนาคตถูกไหมครับอนาคตถ้ามันแย่ขึ้นมาเนี่ยท่านก็ต้องรีบโดดให้ไวนะครับ ท่านถ้าท่านตามงบท่านก็จะเห็นว่าเออมันลดลงนะงบค่อยๆลดลงเนี่ยท่านก็ต้องรีบ ตัดสินใจแล้วนะครับว่า เราจะเอายังไงนะครับเพราะฉะนั้น จะซื้อท่านก็ต้องมีเหตุผลในการซื้อจะขายท่านก็ต้องมีเหตุผลในการขายนะครับ ไม่ใช่ แบบว่าซื้อเพราะพื้นฐาน แต่พอมันลงนิดลงหน่อยก็คัดลอสนะครับแบบเก็งกำไรอันนี้ไม่ถูกนะ หรือเราเล่นแบบเก็งกำไรแต่พอหุ้นตกแล้วเราไม่คัดลอสนะครับเราก็มาอ้างว่าถือยาวเนี่ยก็ไม่ถูกเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแนวทางใครแนวทางมันแล้วก็ ต้อง เป๊ะในแนวของตัวเองนะครับอย่าอย่า อย่ากลับไปกลับมานะครับเช่นเราบอกว่าเราจะแนว วี ไอ แล้วพอถึงเวลาเราก็ไปเล่นเก็งกำไรนะครับหรือเราเล่นเก็งกำไรแล้วเราจะไป ติดดอยแล้วเราจะไปถือยาวแบบ วี ไอ อันนี้ก็ไม่ถูกถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องชัดเจนในหุ้น ถามว่าเราผสมได้ไหมผสมได้เช่นหุ้นตัวนี้เราเก็งกำไรหุ้นตัวนี้เราถือยาวเนี่ยเพราะฉะนั้นแต่ละตัวเราก็ต้องชัดเจนนะครับซื้อเพราะอะไรขายเพราะอย่างนั้นนะครับนี่ก็คือหลักหลักการนะ แล้วก็ มีคำถามอื่นๆอีกนะครับแต่ก็ จะค่อยๆตอบไปนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เรามาเคลียร์ประเด็นต่างๆนะครับว่าถามว่า จริงๆอยากให้ทุกท่านมองหลายๆมุมนะครับ ซึ่งในโมเดลธุรกิจเนี่ยท่านก็ต้องไปดู Opportunity Day นะครับ ก็คือฟังผู้บริหารพูด นะครับ นั่นคือท่านจะได้อะไรที่มันตรงประเด็นมากกว่า นะครับ ถ้าท่านอยากได้ข่าวท่านก็ต้องไปฟังผู้บริหาร ถูกไหมครับ แต่ถ้าท่านอยากได้งบ การเงินที่ย้อนหลังดูแล้วสามารถเห็นภาพอนาคต หรือดูแล้วสามารถที่จะพอดูได้ว่าหุ้นตัวนี้ พื้นฐานเป็นยังไงอย่างนี้นะครับ ท่านก็ มาฟังคลิปผมได้นะครับ แล้วก็ท่านต้องเอาไปประกอบด้วยตัวท่านเองนะครับ ถ้าท่านได้กำไรท่านก็ถือว่าได้เพราะตัวท่านเองนะครับ แต่ถ้าท่านเสียท่านก็ ต้องหาจุดบกพร่องตัวเอง แล้วก็ท่านต้องอุดช่องโหว่ตัวเองนะครับ เหมือนที่ผมเคยอุดช่องโหว่ตัวผมเอง จนได้เป็นแนวทางของผมเองนะครับ เมื่อก่อนผมก็เล่น เก็งกำไรแล้วมันไม่ถูกจริตผมนะครับ ได้ทีละหน่อยพอเสียเสียเยอะอย่างเนี้ยนะครับ มันก็เลยทำให้พอร์ตมันหายไปหายไป จนสุดท้ายผมก็ไปอ่านหนังสือนะครับ เข้าห้องสมุดเปิดหนังสืออ่าน นะครับ อ่านทุกเล่มที่หนังสือในโลกนี้เกี่ยวกับหุ้นมีนะครับ จนผมได้สูตรได้ ทฤษฎีนะครับ ที่ตกผลึกมานะครับ แล้วผมก็มาอธิบายในคลิปนะครับ ถ้าท่านฟังดีๆท่านก็จะเห็นนะครับ ผมก็ ส่วนใหญ่ก็ได้มาจากหนังสือที่ผมอ่านรวบรวมนะครับ แล้วสรุปออกมาว่าเอ้ยแบบนี้ง่ายสุดแล้ว simple แล้วนะครับ แล้วก็ นอกจาก ในคลิปนี้แล้วนะครับ ผมเองผมก็ไปดูอีกหลายๆอย่างนะ ไปดูข่าวนะครับ ว่าเออคนอื่นเขาคิดยังไงเขาพูดถึงอะไรนะครับ ในเว็บพันทิปต่างๆนะครับถูกไหมครับ ผมก็ไปอยู่ และมีบางท่านถามเข้ามานะครับ ว่าอยากได้ เฟซบุ๊ก นะครับ ผมก็ ทำไว้แล้วนะครับ เพิ่งไปสร้างเพจมานะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากติดตามผมนะครับ ผ่าน Facebook ก็ search นะครับเพจ Ton Stock ได้เลยนะครับ Ton Stock ได้เลย แล้วก็จะเจอ เป็นรูปหุ้นนะครับ แท่งแดงๆนะครับ ผมเน้นนะครับ เป็น แท่งแดงๆนะฮะผม capture ไว้ตอนที่หุ้นตกหนักๆ ตอนนั้นที่มันหลุดพันจุดนะครับ ซึ่งก็แดงเถือกเลยนะครับ พอร์ตผมก็ไม่เคย cut loss นะครับ และผ่านไปแป๊บเดียวตอนนี้ทุกอย่างกลับมานะครับ แล้วก็มีซื้อเพิ่มนะครับ หุ้นที่ซื้อเพิ่มก็ลงต่อเนี่ยก็แดงก็ก็ทำใจเพราะว่า เราก็มองว่ามันเป็นโอกาสในการซื้อนะครับ ถ้ามันลงมาเราก็ชะลอดูไปก่อน แล้วก็ค่อยๆซื้อเพิ่มไปเรื่อยๆ ลงทุนในแนวผมเนี่ยนะครับ มัน มันไม่รวย นะครับ ไม่ได้เก็งกำไรไม่ได้หวือหวาแต่ผมพอใจในจุดที่ว่าเออปันผล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็พอร์ตเราก็อยู่ มั่นคงนะครับ ต่อเนื่องนะครับ ผมอาจจะเล่นหลายๆตัวไม่เหมือนทุกท่านนะ แล้วแต่นะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ เอาที่เราถนัดนะครับ ซึ่งหลายท่านอาจจะบอกว่าเออเล่นตัวสองตัวพอ อันนี้ผมก็ ก็แล้วแต่นะครับ มันได้เป็นกอบเป็นกำแล้วมันเสียมันก็เสียเป็นกำนะครับ แล้วผมก็เมื่อก่อนผมก็ลองมาหลายๆแบบนะ เช่นผมก็ลองไปซื้อซื้อขายขายเล่นรอบเก็งกำไรนะครับ สุดท้ายแล้วมันเหนื่อยตรงที่ว่าหนึ่งพอเราขายไปแล้วนะครับ เราต้องไปหาตัวใหม่ เล่นอีก นะครับ เมื่อก่อนผมก็เหนื่อยอย่างตรงนี้นะครับ สุดท้ายแล้วผมก็ไม่เอาแล้ววิธีนั้น ผมก็ เน้นหุ้นพื้นฐานนะครับ ที่มันโอเคหน่อย ยุติธรรม คิดเสมอว่า ซื้อไปแล้วถ้าติดดอย เราก็มีปันผล และหุ้นตัวนี้ไม่เจ๊งนะครับ งบมันยังโอเค นี่คือผมจะหาหุ้นพวกนี้ ผมไม่สนนะครับว่ามันจะกี่ตัว ถ้าผมเจอร้อยตัว ผมก็ซื้อร้อยตัวนะครับ หุ้นถ้าตัวไหนที่มันแพง นะครับ ไม่คุ้มถือ ผมก็ไม่ซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นดีอย่างนี้ ผมก็ไม่ซื้อนะครับ ถ้ามันแพงไป พี อี เป็นร้อยเท่าเนี่ย ผมก็ไม่เข้านะครับ นี่คือสไตล์ใครสไตล์มัน แนวใครแนวมันนะครับ จนการเล่นของผมเนี่ย ผมรู้สึกว่า เอ้ย มัน มันก็เอาตัวรอดได้นะ ตลาดหุ้นเนี่ยมันไม่ง่ายนะครับ ถ้าใครอยู่ในตลาด มานานๆ ทุกท่านจะรู้เลยว่ามันไม่ง่ายนะครับ หุ้นเนี่ย แต่ผมมาค้นพบวิธีที่ผมทำให้ผมแบบอยู่ได้แบบสบายใจนะครับ ไม่เครียด หุ้นตกผมก็ดีใจได้ซื้อเพิ่มนะครับ หุ้นขึ้น ผมก็เออปล่อยไปผมก็ถือเต็มพอร์ต นะครับ ได้ปันผล นะครับ ซึ่งไม่รวยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ไม่ได้คาดหวังว่าเออต้องได้เป็นเด้งสองเด้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้คาดหวังอย่างนั้นนะครับ เอาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดีใจละ นะครับ แล้วก็ระหว่างถือก็รับปันผล นะครับ มากกว่าฝากประจำมากกว่าเงินเฟ้อเนี่ย จริงๆผมก็แค่นี้ผมก็พอใจแล้วนะครับ แล้วเราก็เติมเงินไปเรื่อยๆ ซื้อไปเรื่อยๆนะครับ ทำงานไปแล้วก็ พอหุ้นราคาที่เรา หุ้นตัวที่เราดูแล้วมันลงมานะครับ เราก็ โอนเงินเข้าไปซื้อเพิ่ม นะครับ เราก็สะสมไปเรื่อยๆ เป็นแนวทางของตัวเองนะ ผมก็เลยเอามาแชร์กันนะครับ ว่า ทุกท่าน ถ้า ชอบแบบผมก็ก็พยายามศึกษาแล้วไปประยุกต์นะครับ แต่ท่านไหนถ้าเล่นแบบผมแล้วไม่ไม่ถนัดก็ เอาแบบที่ท่านถนัดนะครับ ท่านไม่ต้องมาตามผมก็ได้นะ ท่านถ้าท่านมีแนวทางของตัวเองนะครับ แต่ถ้าท่านบอกว่า เอ้ย มาดูพื้นฐานดูสักหน่อยนะครับ พูดง่ายๆคือเวลาเราซื้อหุ้นเนี่ย ถ้าเรารู้ว่า เอ้ย หุ้นที่เราซื้อมันแพง หรือหุ้นที่เราซื้อ เราซื้อเพราะอะไร อย่างนี้ครับ ท่านก็จะอยู่ในตลาดได้ นะครับ เวลามันตกท่านก็รู้ว่า เออ ตรงนี้มันยังราคาแพงเกินไป เราออกไปก่อน ค่อยไปเข้าใหม่อย่างนี้นะครับ หรือหุ้นตัวนี้มันถูกแล้ว ถ้ามันลงไปอีก แสดงว่า โอ้โห มันลดราคา เราก็ต้องซื้อเพิ่มถูกไหมครับ กล้าที่จะซื้อเพิ่ม นะครับ อะไรพวกนี้นะครับ เราต้องมั่นใจ แล้วก็ลงทุนอย่างมีความสุข นะครับ นี่ก็คือมาบ่นให้ฟังนะ นะครับ ซึ่งแต่ละท่านก็เล่นไม่เหมือนกันนะครับ เราก็มาแชร์กันได้นะ แต่ท่านก็ฟังๆนะครับ ถ้าไม่ใช่แนวทางของท่านก็ฟังนะ ฟังฟังแล้วผ่านๆนะครับ แล้วก็เอาไปคิด ประยุกต์นะครับ โอเคครับ แนวทางการเล่นก็มีเป็นร้อยเป็นพันนะครับ ทุกท่านก็ต้องหาของตัวเองให้เจอนะครับ เดี๋ยวพบกันนะครับ ในคลิปแต่ละคลิป เดี๋ยวจะมาตอบคำถามกันไปนะครับ โอเคครับ คลิปนี้สวัสดีครับ